อ่านี่ครับ นก ต่อของเรา กินดินดำครับ ดินดำจักรพงศ์ครับเปลี่ยนชุดใหม่ให้ของเก่า อ่าก็มีขี้ราดมั่งก็เททิ้งนะครับเปลี่ยนใหม่แล้วนี่ครับทั้งสองตัวเลยครับไม่สนใจกันเลย อ่านกต่อนะครับเห็นไหม กินเฉยเลยไหม ผมผสมด้วยผักเสี้ยนผีนะครับ ผสมด้วยผักเสี้ยนผีเม็ดผักเสี้ยนผีอยู่ในดินดำนะครับกินทั้งดินดำกินทั้งผักเสี้ยนผีครับ บำรุงธาตุเจริญอาหารทำให้นกเราแข็งแรง ผิวขนดีนะครับ ขนจะ เงามัน ดุจแพรวไหมนะครับ สีสัน ไม่ไม่แดงนะครับออกสีนวลๆนะครับถ้านกได้กินอาหารได้กินดินดำ นกที่กินดินกินหินนะครับ นกพวกนี้เป็นนกที่